สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาติวในหัวข้อเรื่องเคมีนิวเคลียร์นะคะ โดยก่อนแรกเลยเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าความแตกต่างระหว่างปฏิกิริยาเคมีทั่วไปกับปฏิกิริยาเคมีนิวเคลียร์เนี่ยมันต่างกันยังไง ก็คือปฏิกิริยาเคมีทั่วไปเนี่ย ไอโซโทปของธาตุ ไอโซโทปของธาตุจะมีคุณสมบัติทางเคมีเหมือนกัน แต่ว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยไอโซโทปเนี่ยจะมีค่าต่างกัน แล้วก็ทางเคมีการสลายพันธะเคมีเดิม มันจะสลายพันธะเคมีเดิมและเกิดพันธะใหม่ แต่ของปฏิกิริยานิวเคลียร์ก็คือเขาจะเปลี่ยนไอโซโทปของธาตุเดิม โดยเปลี่ยนเป็นธาตุอื่นไปเลย และปฏิกิริยาเคมีทั่วไปเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเฉพาะกับอิเล็กตรอนวงนอกสุด แต่ถ้าเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ปฏิกิริยาเคมีทั่วไปเนี่ยจะมีการดูดและคายพลังงานปริมาณเล็กน้อย แต่ถ้าจะเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับพลังงานปริมาณมากๆ และอีกข้อหนึ่งก็คือปฏิกิริยาเคมีทั่วไปเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอัตราเร็ว อุณหภูมิ ความเอ้ยอัตราเร็วของปฏิกิริยาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ความดัน ความเข้มข้น และตัวเร่งปฏิกิริยา แต่ถ้าเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยคือมันจะไม่ขึ้นกับปัจจัยภายนอกเลย ทีนี้เราจะมาดูสมบัติของ สมบัติเนาะ เราจะมาดูสมบัติของนิวเคลียร์ น้องๆรู้ไหมว่าสมบัติของนิวเคลียร์เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คืออย่างแรกเลยก็คือขนาดเนาะนิวเคลียร์ นิวเคลียร์เนี่ยมีขนาดเล็กมาก มีขนาดเล็กมาก มีปริมาตรน้อยมาก แต่ส่วนที่นิวเคลียร์มีมากก็คือนิวเคลียร์เนี่ยจะมีมวลมาก อันนี้คือจะเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือเขาจะมีมวลมาก ซึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณสมบัติคือนิวเคลียร์เนี่ยจะมีรูปร่างเป็นทรงกลม รูปร่างเป็นทรงกลม ทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์ของนิวเคลียร์กัน อันนี้ X เป็นธาตุสมมุติ ส่วนนี้จะเป็น A ส่วนและนี่ข้างล่างจะด้านบนจะเป็น A ข้างล่างจะเป็น Z โดยที่ A เนี่ย ความหมายของ A ก็คือเลขมวล เลขมวลเนี่ยเกิดจากอะไรก็คือมันจะมาจากเท่ากับโปรตอนบวกนิวตรอน อันนี้ก็จะได้เป็นเลขมวล ทีนี้ Z คืออะไร Z ก็คือเลขอะตอม เลขอะตอม เลขอะตอมเนี่ยจะมาจากโปรตอนหรือว่าอิเล็กตรอนก็ได้เหมือนกัน เมื่อเรารู้แล้วว่า อันนี้เนาะ เรารู้สัญลักษณ์แล้วว่า A คืออะไร Z คืออะไร ทีนี้เราไปดูประเภทของอะตอม ประเภทของอะตอม ประเภทของอะตอมก็คือ เราจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ประเภท น้องๆรู้ไหมว่ามีประเภทอะไรบ้าง ก็คือ ประเภทแรกก็ เอ้ย ประเภทที่ 1 ก็คือจะเป็นไอโซโทปเนาะ ซึ่งจะเป็นไอโซโทป ไอโซโทป ซึ่งคุณสมบัติของตัวไอโซโทปก็คือจะมีเลขอะตอมเท่ากัน จะมีเลขอะตอมเท่ากัน เลขอะตอมคือตัวอะไร เลขอะตอมก็คือตัว Z เนาะ ตัว Z ตรงนี้น่ะ ตัว Z ตรงนี้คือเลขอะตอม ก็คือจะมีค่าเท่ากัน เลขอะตอมหรือว่า P เท่ากัน จำนวนโปรตอน สิ่งที่ต่างก็คือจะมีเลขมวล จะมีเลขมวลหรือว่า A ตรงนี้ และจำนวนนิวตรอนที่ต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเนาะก็คือจะมี C6 2 จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นไอโซโทปอะก็คือจำนวนเลขอะตอม เลขอะตอมก็คือจะเท่ากัน เลขอะตอมก็คือตัวข้างล่างนี้ จะเท่ากัน แต่จะมีเลขมวลไม่เท่ากัน แล้วก็นิวตรอนก็ไม่เท่ากัน นิวตรอนก็คือเราจะเอาสองตัวนี้นิวตรอนแล้วเราจะเอาสองตัวนี้ลบกันก็คือจะเป็น 11 ลบ 6 อย่างนี้เราก็จะได้เป็นจำนวนนิวตรอนทีนี้เมื่อเรารู้ไอโซโทปแล้ว ประเภทที่2ก็คือจะเป็นไอโซโทนเราไฮไลท์ไว้ก่อนนี่ก็จะเป็นไอโซโทน ไอโซโทนก็คือสิ่งที่เหมือนกันก็คือจะมีจำนวนนิวตรอนเท่ากันจำนวนนิวตรอนเนี่ยเท่ากัน สิ่งที่ต่างกันก็คือจะมีเลขมวล เลขมวลแล้วก็เลขอะตอมที่ต่างกันยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างเช่น อันนี้จะเป็นคนละธาตุเลยเนาะ โบรอน เลขอะตอม 5 เลขมวล 11 โดยเราจะเห็นได้ว่า 3 ตัวนี้คือจะมีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน ซึ่งจำนวนนิวตรอนของ 3 ตัวนี้จะเท่ากับ 6 ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีเลขมวลเนี่ยไม่เท่ากันหรอก มีเลขอะตอมก็ไม่เท่ากัน แต่ที่เหมือนกันก็คือจะเป็นเลขของนิวตรอนที่เท่ากัน ทีนี้เรามาดูประเภทที่ 3 ประเภทที่ 3 ก็คือจะเป็นไอโซบาร์ ไอโซบาร์ แล้วก็ไฮไลท์ไว้เลย ไอโซบาร์เนาะ ไอโซบาร์ก็คือสิ่งที่เหมือนกันก็คือจะมีเลขมวลเท่ากัน แต่สิ่งที่จะต่างกันก็คือจะเป็นเลขอะตอม เลขอะตอมแล้วก็จำนวนนิวตรอนที่ต่างกัน จำนวนนิวตรอนที่ต่างกันเนาะ ซึ่งจะยกตัวอย่าง เพื่อให้ได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นก็คือจะเป็นโบรอนที่มีเลขมวล 12 เลขอะตอม 5 คาร์บอนมีเลขมวล 12 เลขอะตอม 6 และไนโตรเจนมีเลขมวล 12 เลขอะตอม 7 จะเห็นได้ว่าเนี่ยทั้ง 3 ตัวเนี้ยมีเลขมวลอะเหมือนกันเลย แต่จะต่างตรงที่เลขอะตอมเนี่ยมีค่าไม่เท่ากัน ทีนี้ก็จะเข้าสู่ของไอโซบาร์เลย โดยจะมีเทคนิคการจำอย่างนี้ ที่จะมีเทคนิคการจำก็คือสมมติเราจำสัญลักษณ์ตัวนี้ได้แล้วใช่ไหม ก็คือไอโซโทปเราจะจำว่า โทบล่างเท่า โทบเนาะ ไอโซโทปเนาะ ก็คือข้างล่างที่มันเท่ากันก็คือจำนวนอะตอมอะเท่ากัน ส่วนไอโซบาร์ก็คือบาร์ก็คือบนเนาะ บาร์บนเท่า บนก็คือจำนวน ก็คือมวลอะเหมือนกัน แต่ไอโซโทปก็คือจำนวนนิวตรอนเท่า ก็คือจะมีเทคนิคการจำว่า โทบล่างเท่า บาร์บนเท่า โทนนิวตรอนเท่า อันนี้เป็นเทคนิคการจำของพี่นะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการพื้นฐานในการรู้สมบัติของนิวเคลียร์เบื้องต้น ต่อไปเราก็จะไปรู้เสถียรภาพของนิวเคลียร์ในคลิปต่อไป